ใครเกิน รักหนักอก จนเก็บเอาไว้ไม่ไหว ต้องบอกที่รู้ความใน ข่มใจ ตัดความเก้อ เขิน ฟังนะเจ้า เพราะรักน้องยาวเหลือเกินจะกินจะนอน จะเดิน ก็ยังคิดถึงลำไป
เสียงดีซะด้วย
สวยจังอะ
ที่นำรักมาสู่ ใช่มาย้ำรู้เพราะมีผู้ข้างใครสามวัย เขา กลุ่มเหมือนดังเป็นใคร ช่วยรับรักษาใจ ให้เขา รอดตายเถิดนา
ร้องเพราะจังเลย
สวยนะเนี่ย ใส่สีเดียวกันด้วย
โกหก
สงสัยว่าจะเป็นเนื้อคู่กันแน่
ไม่ใช่มั้ง
จริงๆ ก็ในเนี้ย น้ำทิพย์สวยที่สุดแล้ว สองคนนั้นน่ะ มองยังไงก็ไม่สวย
อุ้ยกำลังชมว่าพี่ร้องเพราะจังเลยอ่ะพี่ชมหนูไม่สวยหนูไม่ชมแล้ว
โอ้ รูปร่างมันก็
ที่มีความในใจ ที่เก็บเอาไว้แสนนาน จะมาบอกให้น้ำทิพย์ได้รู้ว่า พี่บุญทิ้งคนนี้ รักน้ำทิพย์ พี่อยากจะ ขอกับพ่อเสือแทน ขอน้ำทิพย์น่ะ แต่งงานกับพี่นะ
ฉันดีใจจังเลย ที่เกิดมาครั้งหนึ่ง มีผู้ชายดีๆหน้าตาหล่อๆแบบพี่เนี่ย มารักมาเอ็นดู แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจความรักของหนุ่มสาวมันเป็นยังไง อาจเป็นเพราะว่าฉันยังไม่โตมากพอ ที่สำคัญเลยฉันยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก แต่ถ้าวันไหน ฉันพร้อมที่จะรักใครสักคน แล้วตัวพี่เองก็ไม่มีใคร ฉันสัญญาฉันจะบอกพี่เป็นคนแรกเลยจ้ะ
น้ำทิพย์พูดแล้วนะพี่จะรอวันนั้นนะ
ไอ้บุญทิ้ง
ดีใจด้วย
ห้ามไปมีใครนะ
ไอ้บุญทิ้ง เฮ้ย
แม่เสือแทน
มึงเข้ามาทำไมในบ้านกู
พ่อ โอ้ย
มาถึงก็ไล่ตีเลยครับ
ไอ้ มึงเข้ามาทำอะไรในบ้านกูไอ้บุญทิ้ง
ผมมาหาจิ๋มน้ำทิพย์โอ้ย
โอ้โห
ยิบ
เดี๋ยว
มาหาอะไรยังไงเล่า
มึงมาดูลูกสาวกูอาบน้ำอย่างนั้นเหรอไอ้ทิ้งฮะ
ใจเย็น ไม่ใช่พ่อ
แล้วมึงมาทำอะไร
ผมมาหาหอยน้ำทิพย์โอ้โห
โอ้โห มึงมาดูลูกสาวกูอีกแล้ว
เดี๋ยว
หาแต่ของเหม็น
ไอ้โรคจิตมึงนี่มันไอ้โรคจิตจริงๆมึงพูดมานะมึงว่ามึงมาทำอะไรในบ้าน
ใจเย็นก่อน
พูดดิ
กู
ค่อยๆพูดค่อยๆจาฉันมาหาพี่จิ๋มมาหาน้ำทิพย์
ไอ้
แล้วทำไมไม่พูดให้มันติดกันแล้ว
น้ำทิพย์มีเพื่อน
โอ้โหพ่อมาถึงโวยวายขนาดนี้ใครก็ตกอกตกใจหมดพ่อ
บอกมา โอ้โหก็เอ็งบอกมาหาจิมน้ำทิพย์ข้าก็นึกเปรี้ยวปากไปด้วย
อ่ะแกวางไม้ก่อน
นี่ทีหลังพูดให้มันแยกๆกันหน่อย
แกวางไม้ก่อน
ทำไม
มากลัวดิแกมาทุบหัวพวกข้าเอา
ก็นี่มันเขตบ้านของข้าข้าเป็นเขตห่วงห้ามข้าสั่งเอาไว้แล้วไม่มีธุระอะไรอย่าเข้ามาอีก ฮะ เอ็งเข้ามา
ไอ้เต่าเนี่ยเขามีความสามารถนะ
ทำไมอ่ะ
เขายังวัยรุ่นอยู่แต่เขาสามารถแต่งหน้าให้แก่ได้อะ
มันเป็นเทรน วินเทจรู้จักเปล่า
โอ้มึงย้อนยุคเหรอเนี่ยมึงจะย้อนยุคไปไหน
พ่อที่ฉันมาที่เนี่ยฉันบอกตรงๆเลยก็ได้ฉันไม่อ้อมค้อมแล้ว
มาหาน้ำทิพย์เพราะเหตุอะไร
ฉันเองก็โตเป็นหนุ่มแล้วแล้วก็มีความในใจที่อยากจะบอกให้พ่อได้รู้ว่าฉันไอ้ทิ้งคนนี้รักลูกสาวพ่อ
รักน้ำทิพย์อย่างนั้นเหรอ
ใช่
ใช่จ้ะพ่อ
ทิ้ง เอ็งน่ะเป็นเด็กที่ข้าเก็บมาเลี้ยง ข้ารู้นิสัยใจคอมาตลอด แต่ความสามารถของเอ็งจะเพียงพอหรือเปล่า ที่จะทำให้ข้าเสือแทนนั้นยอมรับ ว่าเจ้าจะมาเป็นลูกเขยของข้า
สิ่งใดกันที่พ่อต้องการ พ่อบอกฉันมาเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนที่ฉันจะหาให้พ่อไม่ได้
งั้นข้าไอ้เสือแทนขอพิสูจน์หน่อยพ่อจะให้เวลาเจ้าเตรียมตัว7 วันหลังจากนั้น ให้ยกกองโจรไปตัดหัวกษัตริย์อมรเทพกลับมาทำสำเร็จพ่อจะยกน้ำทิพย์ให้แต่งงานกับเจ้าทันที
อ่ะ เดี๋ยวจัดให้พ่อ
ดีใจจังฟังจนจบใครควรทวนคบสังเขป
เตรียมพร้อม
องค์พระผู้ทร อมรเทพวันนี้ขอเก็บท่านก่อน ยกลูกสาวให้ แลกการไปสังหารแล้วกลับมาแต่งงานงามงอน
ไป ตัดหัว
อีก 7 วันนะครับจะไปตัดหัว อมรเทพณที่ตำหนักของมเหสี ฝ่ายฝาศรีประทุมนะครับพระธิดาดวงฤทัยก็รอการกลับมาของ พระราชโอรส สิงห์ทองนะครับ
เสด็จแม่ไม่ต้องเสียพระทัยนะเพคะ
เสียพระทัยเหลือเกิน ที่ถูกพระสวามีตบหน้า
ถึงอย่างไร
ต่อหน้าเมียน้อยที่เป็นโจร
เสด็จแม่ ยังมีหม่อมฉันอยู่เคียงข้างนะเพคะ
สิงห์ทองก็เดินทางมาขึ้นเฝ้า พระมารดา
ขอเดชะ พระมารดา
เสด็จพี่
สิงห์ทอง
หม่อมฉัน ขึ้นไปหาพระองค์และน้องนาง ที่ปางสูง ไม่พบ จึงเดินทางมาที่นี่ และทราบว่าทั้งสองพระองค์ ประทับที่ปางล่าง หน้าตาเศร้าหมอง เหตุผลกลใด ทั้งสองพระองค์ จึงมาประทับที่ปางล่างพะยะค่ะ
ตั้งแต่เสด็จพ่อของลูก ไปเอานางโจรมาทำเมีย งานบ้านงานเมืองเสด็จพ่อไม่เคยสนใจ มีหนำซ้ำ ยังตบหน้าแม่ต่อหน้าเหล่าทหาร แล้วไล่แม่มาอยู่ปางล่างนี่แหละลูก
ถ้าเป็นเช่นนั้น ลูกสิงห์ทอง จะไปสั่งสอนมัน
เมื่อพระมารดาเล่าให้ฟังสิงห์ทองก็ทนไม่ได้
มีเรื่อง
บวชร้าวเหลือลำสิ้นคำแม่เล่า ชนะ พอเรา ลืมลง ทิ้งคู่เคียงขวัญ มันคง เสียแรงสูงส่งศักดิ์ศรี อีนางโจรก็จริง ยิ่งได้ใจ มีคนให้ท้ายวางท่า วันนี้แหละหนอ ต้องมรณา ไม่ให้ ลอยหน้าเหนียวเน้น วันนี้แหละหนอ ต้องมรณาจะไม่เมตตาแอนตี้ ขอไปกำลาบ พวกยาปลนตายแน่ นั่งโจรการ
สิงห์ทองอย่านะ
รี
ี
ลูก
บตามไปเถอะเพคะเสด็จแม่
ด้วยความโกรธนะฮะสิงห์ทองก็ฟ้าดาบ มุ่งหน้าเข้าสู่ท้องพระโรงหลวง แม่และน้องสาวนะครับก็วิ่งตามมา แล้วฝางหน้าเอาไว้
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่ พระทัยเย็นๆก่อนนะเพคะ ตอนนี้น้ำกำลังเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือไปขวาง ยิ่งเสด็จพี่หุนหันไปด้วยอารมณ์แบบนี้หม่อมฉันคิดว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะเพคะ
เอาเถิด
สิงห์ทอง ลูกจะไปแม่ไม่ห้ามแต่แม่อยากให้ลูกไปแบบมีสติ ใช้สติในการแก้ไขปัญหาทุกอย่างและจงจำคำแม่เอาไว้น้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายนะลูก
ท่านแม่และน้องท่าน
เพคะ
กลับไปพักเถิด เรื่องทั้งหมดสิงห์ทอง จะขอจัดการเองพะยะค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
เพคะ
ตามกูมา
เสด็จพะยะค่ะเฮ้ยเอาจริงเว้ยเอาจริงเว้ย
โมโหแล้ว
หน้าท้องพระโรงครับไม่เคยห่าง รั่นทมเลยนะฮะหลงเสน่ห์นางโจรซะแล้วนะครับองค์กษัตริย์ อมรเทพ
จ๋า
ผัวจ๋า
จ๋า
ผัวจู
จู
ผัวจี
จี
ผัวรักเมียจริงแล้วผัวอย่าทิ้งเมียนะ
เออน่ะเออน่ะ
ผัวจะเข้าผัวจะออกผัวต้องบอกเมียเนาะ
จ๋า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 
น่ารักจังเลยจริง
แหมลั่นทมก็น่ารักนะจ๊ะ
แม่ที่ไปแรกๆก็ดีหลังๆเริ่มปัญญาอ่อนกันแล้ว
สู้
ถวายบังคมพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เอ้า สิงห์ทอง กลับมาแล้วเหรอลูกเป็นยังไงบ้าง ไปร่ำไปเรียนวิชามา
วิชาเพลงดาบเพลงทวน ที่บิดาท่านส่งลูกสิงห์ทอง ไปร่ำเรียน กับท่านราชครู บัดนี้ทุกอย่างทุกกระบวนท่า สำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว และเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้ง หม่อมฉันสิงห์ทองหาได้เก่งแค่วิชาเพลงดาบเพลงทวนไม่ เรื่องกาบโคงกร ไม่เป็นรองผู้ใด ในประเด็นนี้พี่ยะค่ะ
ดีลูก ถ้าฉะนั้นแล้วเหรอก็ ในเจ้า ลองเอ่ยให้พ่อฟังสักบทสักกลอนสิลูก
อันเรือดีพายดี ไม่เอามาขี่ข้าม ดันเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ บ้านเมืองหรือจะรุ่งเรืองดี ดันเอานางการี มานั่งเมือง
อ๋อ งงสงสัย ไม่รู้ตัวเขา
มีอะไรเหรอน้อง
เมื่อกี้องค์ราชบุตรสิงห์ทองเนี่ยพูดอะไรหม่อมฉันฟังไม่รู้เรื่องเลย
ฟังลูกพี่พูดไม่รู้เรื่องเหรอจ๊ะ
ฟังไม่ถนัดเลยพี่คะ
โอ้ไม่เป็นไรนะจ๊ะไม่เป็นไรนะจ๊ะเอางี้เอางี้เอางี้อายุธ
พะยะค่ะ
มึงมานี่สิ
ได้พะยะค่ะ
เมื่อกี้เนี่ย ลูกกูพูดอะไรวะเมียกูน่ะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องวะ
ฟังไม่ค่อยถนัด
เออ
เดี๋ยวก็หม่อมฉันจะย้ำให้พะยะค่ะ
ได้
อันเรือดีพายดีทำไมไม่เอามาขี่ข้าม ดันเอาเรือล่วนน้ำมาข้ามขี่บ้านเมืองกำลังจะรุ่งเรืองดีดันเอาช็อกโกแลตมานั่งเมือง
ลังเลลังเลใช่กูเปล่าวะใช่กูเปล่าวะ
เด็ด
จ๋า
สองครั้งสองคราเมียก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่ดีอ่ะ
โอ้โหแสดงว่าไอ้ยุทธเนี่ยมันพูดไม่รู้เรื่องสิจ๊ะเนี่ย
ก็ใช่นะสิ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะไอ้ยาว
อัพอ๋อให้ถึงมือให้ถึงมือให้ถึงมือ
มึงมานี่สิ
สงสัยมันรอเรียกมานาน
ไหนจะต้อง
มึงนั่งข้างล่างก็ได้ไอ้เวน
แล้ว
เอาดีๆจะถือตัวดิ
เป็นไง เมื่อกี้ลูกกูเขาว่าไง
เอา ลูกพระองค์เขาก็พูดกราบโครงกรให้พระองค์ฟัง
กราบโคมกร
ว่าเป็นยังไงยังไงฟังไม่รู้ไง
เมียกูฟังไม่ออกเลยมึงลองพูดสิ
เอาโธ่ไอ้ยุทธเขาก็พูดเมื่อกี้ไม่ได้ฟังไง
ตก
มันพูดแต่เมียกูฟังไม่รู้เรื่อง
จะฟังอีกรอบ โธ่
โอ้ มึงไม่เหนื่อยมั้งไงวะ
มันเดินเหมือนมันลืม
มึงจะยืนตรงไหนมึงก็ยืนมึงจะอะไรก็อะไรที่มึงเดินเพ่นมา
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังจะพูดให้ฟัง
โอ้ย น่าเบื่อ
จะฟังทำไม
เอาสิ
ไอ้ที่วุ่นวายก็วุ่นวายจัด ไอ้ที่ไม่ไปไหนก็ไม่รู้จักไอ้เหี้ยอะไรเลย
ไอ้มึงตบมันไหมอ่ะ
ไอ้จิ๊บเมย
น่าสนมนะเนี่ย
เฮ้ย ตัวนี้มันยังไม่เคยเล่น
ตัวไหน
ตัวเนี้ย
เดี๋ยวมันเคยจนได้เนี่ยเริ่มเรียนสูงแล้วเดี๋ยวเคย
สวยเหมือนกันนะ
ไว้ จังไร
แล้วนี่ยังไงเนี่ย
จะพูดให้ฟัง
เอาสิ
อันเรือดีพายดีทำไมไม่เอามาขี่ข้าม
ถูก
ดันเอาเรือรั่วน้ำมาข้ามขี่ บ้านเมืองกำลังจะรุ่งเรืองดี ดันเอากะหรี่มานั่งเมืองนี่ ไม่ต้องงงพวกกูเนี่ยด่าเมียมึง
เฮ้ย จะมาด่าเมียกูได้ยังไง
เอ้า
เฮ้ยสิงห์ทองลูกกูอ่ะเขาไม่ทำอย่างนั้นเหรอวะ
เสด็จพ่อ หม่อมฉันรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน เพิ่งเดินทางกลับถึงวังหลวงขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะพี่ค่ะ
มีอะไรก็ไปเถอะลูก
ช้าก่อนนี่คะ นี่มันอะไรกันเสด็จพี่
จ๋า
ราชบุตรของเสด็จพี่มาถึงเนี่ยก็มาด่าหมอฉันชอดชอดมาด่าทิ้งด่าขว้างด่าเสร็จแล้วก็จะไปทำแบบนี้หม่อมฉันไม่ยอมเจ้าพี่ต้องจัดการให้หม่อมฉัน ให้มันมาขอโทษหม่อมฉันแต่ถ้าเจ้าพี่ไม่จัดการไอ้หม่อมฉันจะกลับซ่อง
โอ้ย
ฮะ
จ๋า
อายาไปแล้ว
จะกลับซ่องแล้วเหรอ กลับเลยเปล่าเนี่ย
กลับตอนนี้แหละ
หวานหน่อยวะ
ทำไม
ฝากตังค์ไว้ให้แม่ที่แม่อยู่ในนั้นไม่ได้ส่งนานแล้ว
ยาว
ฮะ
แม่งแมงกะหรี่ไง
ชา โอ้ไอเด็กเหี้ย
ถ้าฉะนั้นแล้วเดี๋ยวพี่จัดการให้นะจ๊ะ
บทที่จะถามนะมึงเนี่ย
จัดการเลยดิคะ
สิงห์ทอง เอางี้ก็แล้วกัน ก่อนที่เจ้าจะไปเนี่ยนะ เจ้าขอโทษลั่นทมเมียพ่อก่อนแล้วเจ้าค่อยไป
เสด็จพ่อ
นี่คือคำสั่ง
เข้าข้างมาเหรอ
เมียแล้วเนี่ย
ใช่
จะไม่ต้องกลัวจ้า
ทุกมาประดัง
แน่
ฟังบิดาทุกมาประดังฟังบิดา ต้องตัวชาเสียแล้วฉันเจ็บใจเจาะจงอย่างตรงจุด เจ็บใจเจาะจงอย่างตรงจุด องค์ราชบุตรสุดจาบัน
สบายใจนะเนาะ
พอหลงวจี อีนางโจรพ่อ หลงวจีอีนางโจร ลูกกลับเป็นคนโดนบีบคั้น พอตัดสินสิ้นศักดิ์ศรีพ่อ ตัดสินสิ้นศักดิ์ศรีว่าอีไม้เสียพีสุดลำพัน
บุญดีตายมึง
ตุดลอยแพ้สัก อักเสบตุดรอยแพ้สักต้องอักเสบยากเกินจะเก็บอารมณ์กัน พอจับมือมัดขัดได้ไหม พอจับมือมัดขัดได้ไหม เลยฝืนใจไปไหว้มัน
อ้าว โอ๊ยตายแล้วเจ้าพี่ ลูกของเด็กพี่อยู่ไหนอะ
หา
ทำไมหม่อมฉันมองไม่เห็นเลยอะ
พี่ว่าพี่ลูกพี่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
อ้าวก็บอกฉันนั่งหันหน้ามาทางเนี้ยราชบุตรไปนั่งฝั่งนู้นได้ยังไงอะ
อ๋อ
ผมจะไม่ยอมนะ
สิงห์ทองลูกพ่อ เพราะว่าลูกขยับไปทางนู้นดีกว่าลูก นะ
กลัวลมอ่ะ
แม่จ๋าใจเย็นนะจ๊ะ
ทางเนี้ยเมีย
กูมาทางซ้ายมึงย้ายไปขวาง กูมาทางซ้ายมึงย้ายไปขวา นั่งทำลอยหน้าไม่ข้ามคัน
รอแม่มสักจะฟรีคิกแม่มสัก
ใจเย็นมึงใจเย็น
มึงมาดิมึงมาดิ
ไอ้ครอบครัวคุยกัน
ก็กูไหม เตะแม่มสัก
อ้าว เจ้าพี่
จ๋า
ทำไมหม่อมฉันหันมาทางเนี้ยราชบุตรก็หายไปอีกแล้วว่ะ
พี่ว่าลูกพี่คงนั่งไม่ถูกมั้งจ๊ะ
เทพเทพ ขโมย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 
อะไรวะ
อ้าว เกาให้มันหน่อยมันคัน
ทองลูกพ่อ
บ้าไง
หนูก็ย้ายไปทางนี้สิลูกนะลูกนะ
อ๋อมานี่
เขาพูดภาษาอังกฤษ
อ๋อ
กูมาทางขวา
จ้า
นะคะ
มึงหันหน้าไปซ้ายกูมาทางขวาหันหน้าไปซ้ายหุ่นหันมันใส่มือไม่สั่น ทำอวดเก่ง เบ่งกา ทำอวดเก่งเบ่งกา
ทำไม
สันดานมาเดี๋ยวรู้กัน ให้บ้าเลือด เดือดดานเอิงเอยเวียงผ่านกระเด็น
มากไปแล้ว
โดนแล้วเจ้าเราโดน
มันจะมากไปแล้วนะ สิงห์ทอง กิริยาแบบนี้
กลับบ้านเถอะ
ไม่สมกับเป็นสายเลือดกษัตริย์ ใช้ไม่ได้ ฟังพ่อให้ดี พ่อให้โอกาสเจ้า กลับไปนอนคิดหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้กลับมาบอกกับพ่อ ว่าเจ้า จะรับรั่นทมเป็นแม่ของเจ้าหรือไม่ ไปจะรั่นทม
เสียใจเหลือเกิน พ่อ หลงเสน่ห์นางโจร
เลือดขึ้นหน้า
จนลืม
ขัดข้อง
ลูก
อะไรไม่ได้หรอก พอพัวเขาออกตัวแรง
หลงเมีย
ทิ้งล
นั่นู
กละเหีย ปล่อยเมียกำแหง
อะไรของมึงอะ
ให้มาและแทรกแซงล้ำเส้น อยากห้ามให้หยุดก็สุดจะยากในเมื่อมากมากกามา
กูเริ่มรำคาญมึงแล้วเนี่ย
จะเสียยี่ห้อ ถูกคอละหา อับอายประชา รู้เห็น พ่อ เรานี่หรือ คือหลัก ไม่น่ามาปัก ขี้เล่น
เสด็จเข้าห้องบรรทมพะยะค่ะ
เสียใจ
กูไปถูก
ที่เสด็จพ่อ หลงเมียน้อยจนลืมลูกเรืองเมียหลวง
โอ้ ย ดูสิเนี่ยเพิ่งจะองค์ราชบุตรสิงห์ทองเป็นวันแรกหน้าตาหล่อไม่แพ้กับพ่อเลยวันนี้ตั้งใจไว้แล้วรวบหัวรวบหางเอาทั้งพ่อทั้งลูกไปเลย ไป
อ้าวอีนี่ร้ายเหลือเกินครับ จะสละ พ่อมาเอาลูกซะแล้วนะครับ
เอาหน้าพระองค์ท่านมันเป็นเรื่องธรรมดามนุษย์ปุถุชนคนทั่วไปของใหม่ก็ต้องหลงเป็นของธรรมดา
แต่พระองค์ท่าน ไม่สมควรทำเช่นนี้ ไล่แม่และน้องสาวของข้าไปอยู่ปางล่าง ดูหมิ่นศักดิ์ศรี ชูหางนางโจรจนเกินงาม รู้ถึงไหนอายถึงนั่น
เอาหน้าพระองค์ว่าตอนนี้นอนเถอะเช้ามาค่อยสว่างเนาะ
เช้าก็สว่างครับสิ
อะไรนะ พูดใหม่สิ
เช้ามาค่อยสว่าง
มานี่ มามอบ
พักสมองพักสมองนอนก่อนอย่าเพิ่งคิดมาก
ให้เกียรติทรงผมด้วย
ข้าต้องการนอนแล้ว
เชิญนอน
เชิญเจ้าสองคน ดูแลเวรยามให้ข้าสิงห์ทองด้วย
พะยะค่ะ
ย่องเข้ามาในตำหนักของสิงห์ทองครับเพื่อที่จะมาบอกความรักนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เสน่ห์กับพ่อแล้วจะมาใช้มารยากับลูกได้หรือเปล่านะครับ
โอ้ย ดูสิเนี่ยหล่อจังเลยเดี๋ยว ตายแล้วเมื่อกี้เห็นไกลๆพอมองใกล้ๆหล่อจังเลยอ่ะ น่ารัก
เฮ้ย
อะไร
สามโคกมึงอะ
สามข้อกอะไร
มาชนสากเหล็กกูไปงูหน่อย
มึงนี่ปากดี เดี๋ยวฝั่งนี้ว่าหล่อแล้วเดี๋ยวจะไปฝั่งนู้น โอ้ my god หล่อเป็นบ้า เดี๋ยว
อายุธ มึงจะเล่นกระตั้วแทงเสือ
เฮ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวต้องขอหอมแก้มมัดจำสักหนึ่งที
นี่
อะไรวะใครก็โถ
โธ่
มาไงงั้น
ก็ แล้วก็
ทำไมอ่ะ
ยิบมาเนี่ยมึงไงเนี่ยมึงเข้ามาไงเนี่ยกูถามมึงดิมึงไง
เออ
อ้าวก็เดินเข้ามาไงเห็นประตูห้องไม่ได้ปิดอ่ะ
เออ
นี่ลูกผัวมึง
ก็ใช่
มึงเมียใหม่พ่อมัน
ถูกต้อง
แล้วมึงก็เข้ามา
เออ
อ่อยว่างั้น
อ๋ออยากได้เขาเป็นผัวไง
จะเอาทั้งพ่อทั้งลูก
เอาถ้าได้ก็ดี
โอ้โห
ทำไม
เอา
ต้องห้ามดิ
ดู
เหมือนมึงพูดค่าเวลาไงมัน
นี่
ทำไม
ที่นี่คือตลาดสวนตัวของข้าสิงห์ทอง เหตุใดเจ้าถึงกล้าเข้ามาได้ ฮะ
ก็เพราะว่ามีความในใจจะมาบอกรู้หรือเปล่าตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเนี่ยก็รู้สึกหลงรักแล้วก็ชอบมากๆฟังไว้นะถ้าได้พ่อมาแล้วเนี่ยได้ลูกอีกคนมันจะดีไม่น้อยเลยนะจ๊ะ
น่าเกลียด
ทำไมอ่ะ
พูดจาแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเกิดบิดาเห็นเข้า จะว่ายังไง
จะว่ายังไงก็ช่างวันนี้แหละฉันเนี่ยจะเอาเธอทำผัวให้ดู
ถึงอย่างไรเสีย กูก็ไม่เอามึง
ปากดี
แม่ ได้พ่อแล้วจะมาเอาลูกอีกครับ
ทำผิดตำรับ ลับลับล่อล่อ
อย่าชี้หน้าสิจ้า
จะเมา ทั้งพ่อทั้งลูก เรารู้จักผิด
โอ๊ย
ไปเลย
ไม่คิดพันผูกเพราะเกรงจะถูกทับถม
ไม่ไป จักรู
เลวไหลล้อเล่า เล่าลือ อันหนึ่งนางคือแม่เลี้ยง ไม่อาจคองคู่ อยู่เคียง
นิดหนึ่งนะ
เจ้าควรหลีกเลี่ยงเลิกลม จงเลิกถักตวง ทวงติง ไม่ชอบผู้หญิง ต่ำตม
เดี๋ยวก็รู้ว่าผู้หญิงต่ำมาผู้หญิงดี
ใส่หัวไปซะ
พูดไม่พอเพียงงอจริงพับผ่า อยากได้พี่มา เป็นผัว เสนอสนองลองเนียนัวเลยมาทำตัวนิดนม เล่นองค์ละเกิน เลยเดินไปใกล้
น่าเกลียด
ถามหน่อยว่าใจ อะเปล่า เพราะผ่องแผ้ว แพ้วพาวจัดไปยาวๆครับผม เดี๋ยวจะแพงฤทธิ์ ให้จิตเตลิดขับปั๊มพอเกิดอารมณ์
โอ้โห
หยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแล้ว
น่าเกลียดว่า
ทำไงยาว
ไม่รู้
ว้าย
โอ้โห
โอ๊ย
หนีพะยะค่ะ
ว้ายทะเล
อาจจะซ้ำแม่มสัก
ช่วยด้วย
องค์กษัตริย์อมรเทพ ได้ยินเสียงร้องนะครับเออาเจียวจาวก็รีบไปดู
เจ้าพี่
โอ๊ย มาเห็นผัวมาครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
จดใช้เสน่ห์มายา
ผมยังไง
ทำให้พ่อกับลูกเขาเข้าใจผิดกัน
เสด็จพ่อ
นี่ของบิดาใหญ่กล้าดี ใจสัตว์ ปัดสี อดสูง
เสด็จพ่อ
ชายลูกบากามรวนรามเมียกูง
ฟังลูกก่อน
คิดจะคบช่วง ชั่วช้า ทั้งแสบสัน สันดานเสื่อม ยิ่งอยู่ยิ่งเอื่อม ระอา
พี่ ช่วยหม่อมฉันด้วย
เป็นไรหรือเปล่า
ดีนะช่วยทันไม่งั้นเสียท่า คงถูกแม่งฆ่า คมคืน
ถอนคำพูดซะ
ทำตายิบยิบหยิบยืนทั้งหาวทั้งเฮือนตันหา ไม่อยากคุยขุดโอ๊ยกลัวสุดขีดเกือบโดนลูกฉีดยาชา
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะพี่อยู่นี่แล้ว
เพคะ
ทำไมทำแบบนี้ พวกมึงก็เหมือนกัน
ใช่เปล่า
ลูกหลีกพลิกล็อก อีช็อกกรี หลายจริงให้อีแต่ลอ
บางท่านอาจจะงงนะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นซับไตเติลไว้ทางด้านล่างหน้าจอนะครับ
ทำไม
คุณว่าอะไร
ตอแหล
เฮ้ย
ก็เขาขึ้นแล้วมึงจะไปบอกเขาไหมกัน
ไอ้ปากดี
โกหก พังผูเป่าหูพ่อ พ่อก็ พนอ หนักหนา ผู้นำแผ่นดิน สิ้นพระเดชช่างหน้าสังเวชบิดา
พ่อให้โอกาสเจ้า พูดให้พ่อฟังอีกสักครั้งสิว่า ภาพที่พ่อเห็น ความจริงมันคือเช่นไร ตอบ
หม่อมฉันเป็นคน หาที่หมูที่หมา ที่จะทำสิ่งใดโดยไม่ไตร่ตรอง หม่อมฉันไม่มีทาง ที่จะสวมเขา ให้ผู้เป็นพ่อ และประการสำคัญสิงห์ทอง ไม่ได้อยู่คนเดียว พยานยืนยัน มีทั้งสองคน หากพระบิดาไม่เชื่อ ก็ถาม พี่ยุทธ กับไอ้ยาดูเถิด
โอ๊ยตายแล้ว
ไอ้ยุทธ
พะยะค่ะพระองค์ท่าน
มึงมานี่ดิ
ให้เกียรติมึงมากเลยนะยาว
พะยะค่ะ
ขอบคุณครับหัวหน้า
ไหนมึงลองบอกกูสิ ว่าลูกกู ปล้ำเมียกูมาจริงหรือเปล่า
เรื่องมันเป็นแบบนี้พะยะค่ะกระหม่อมฉันสามคนนอนอยู่ในห้อง พระเมียพระองค์ไม่รู้มาจากไหนเข้ามาถึงขอความรัก อย่างนั้นไม่พอปลุกปั้มมาเนี่ยพะยะค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว
มันเป็นความจริงนะพระองค์ท่าน
เจ้าพี่
เป็นความจริงหรือวะยุทธ
เจ้าพี่เพคะ
เป็นความจริงพะยะค่ะ
เจ้าพี่
จ๋า
โอมเพียง
เป็นความจริง
กูไม่เชื่อ หลักฐานไม่แน่น
ว้าว
ไอ้ยาว มึงมาเนี่ย ไหนมึงอธิบายมาดิ
<laughs>
ไม่ต้องห้าหรอกเอาแค่สามก็พอแล้วมึง ไหนมึงว่ามาสิว่า สิงห์ทองปล้ำเมียกูจริงหรือเปล่า
ก้าวกระหม่อมเนี่ยกำของลับเข้าไว้เยอะ
ความลับ
นี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เล่นไป
เรียกโจ๊กคู่ใจไง
มึงมั่งกูมั่ง